เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติปูชนียบุคคลด้านภาษาไทย ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ผู้ใช้ภาษาไทยถิ่นดีเด่น และผู้มีคุณูปการต่อการใช้ภาษาไทย พุทธศักราช 2555 ซึ่งสามารถใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้อย่างดีเยี่ยม โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ในการสรรหาและคัดเลือกจากทั่วประเทศ และกรมศิลปากรได้ดำเนินโครงการเพชรในเพลง เพื่อยกย่องบุคคลในวงการเพลง ทั้งผู้ประพันธ์เพลงและนักร้อง ซึ่งสามารถใช้ภาษาไทยผ่านบทเพลงได้อย่างไพเราะ ถูกต้องตามอักขระภาษาไทย นอกจากนี้ได้จัดนิทรรศการ ประวัติชีวิต และผลงานของปูชนียบุคคล ด้านภาษาไทย ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ผู้ใช้ภาษาไทยถิ่นดีเด่น ผู้มีคุณูปการต่อการใช้ภาษาไทย และศิลปินผู้ได้รับรางวัลเพชรในเพลง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรี เปิดกรวยถวายราชสักการะ มอบเข็มและโล่เชิดชูเกียรติ แก่ผู้เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ภาษาไทย และรางวัลเพชรในเพลง ได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2555 ตามลำดับ ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะ ในลำดับนี้จะเป็นพิธีการมอบรางวัลนะคะ ต่อไปนะคะ นางสาววนิดาสถิตานนท์ค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะที่ได้รับเข็มและโล่เชิดชูเกียรติค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ นางสุคนพรพิรุณค่ะ เป็นผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นที่เป็นชาวไทยอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านต่อไปนะคะเป็นผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นที่เป็นชาวต่างประเทศนะคะก็คือนายปีเตอร์จอห์นแวนฮาเรนค่ะ ซึ่งท่านเป็นประธานหอการค้าไทยแคนาดาด้วยนะคะเป็นนักจัดรายการวิทยุค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
โทษโทษโทษ เดี๋ยวนะ โทรศัพท์ในกระเป๋าว่ะ มอสหยิบโทรศัพท์ในกระเป๋าป้าไป
รางวัลประเภทต่อไปนะคะเป็นรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยถิ่นดีเด่นนะคะ ได้แก่นายกลิ่นคงเหมือนเพชรค่ะ และประเภทเพลงไทยลูกทุ่งได้แก่เพลงชมทุ่งค่ะผู้ประพันธ์ได้แก่นายสมส่วนพรหมสว่างหรือคุณเพลินพรหมแดนค่ะ เพชรในเพลงอีกท่านหนึ่งนะคะ รางวัลต่อไปเป็นรางวัลการประพันธ์เพลงดีเด่นด้านภาษาไทย ประเภทการประพันธ์คำร้องเพลงไทยสากลรางวัลชนะเลิศได้แก่เพลงวันเพ็ญผู้ประพันธ์คือนายวิเชียรตันติวิโนไทย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รางวัลชมเชยประเภทการประพันธ์คำร้องเพลงไทยสากลได้แก่เพลงจากหนึ่งเป็นล้านทำด้วยใจผู้ประพันธ์ก็คือนายวีรนนท์นวชานนท์ค่ะ และรางวัลชมเชยอีกรางวัลได้แก่เพลงชีวิตคู่นะคะผู้ประพันธ์ก็คือคุณสุทธิพงษ์สมบัติจินดาค่ะ รางวัลประเภทต่อไปนะคะประเภทการประพันธ์คำร้องเพลงไทยลูกทุ่งรางวัลชนะเลิศได้แก่เพลงขอเช็ดน้ำตาบนหน้าแม่ผู้ประพันธ์คือนายศิวพลเพชรทองหรือหลุยท่าศาลาค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นี่เป็นรางวัลชนะเลิศนะคะ การประพันธ์คำร้องเพลงไทยลูกทุ่งค่ะ และรางวัลชมเชยนะคะได้แก่เพลงรักปักใต้ผู้ประพันธ์ก็คือนายนพพรชูสุวรรณหรือชางซาไกค่ะ เป็นพระพิฆเนศนะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศเป็นพระพิฆเนศทองและรางวัลชมเชยเป็นพระพิฆเนศทองสำริดนะคะ รางวัลชมเชยต่อไปนะคะได้แก่เพลงรักเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยผู้ประพันธ์ได้แก่นายอาทิตย์พดุงวิทย์หรือหนุ่มบางแคค่ะ และรางวัลการขับร้องเพลงไทยดีเด่นประเภทด้านภาษาไทยนะคะประเภทผู้ขับร้องเพลงไทยสากลชายรางวัลชนะเลิศได้แก่เพลงผู้ปิดทองหลังพระผู้ขับร้องคือนายยืนยงโอภากุลค่ะ
โอ้ย บังเราเลยอ่ะ